ณขณะนี้เนี่ยครับสภาพการเมืองเนี่ยเราหาความคาดหวังได้ยากผมเคยบอกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยนี่โคตรโชคดีเลยที่มีพรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้านเพราะฝ่ายค้านมีหน้าที่อภิปรายดุดันหลังจากนั้นก็กลับบ้านตอนรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยในประเด็นทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องยื่นปปช.ก่อนปี 60 เนี่ยไม่ได้บังคับปรากฏอภิปราย นายกรัฐมนตรีว่าหลบเลี่ยงภาษีผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอภิปรายรายละเอียดบอกว่าดำรงตำแหน่งต่อไปไม่ได้ อภิปรายเรื่องรุกที่หลวงที่เขาใหญ่อภิปรายเรื่องนี้นะครับไปถือครองที่วัดสนามกอล์ฟอันพายประกาศยุทธการโรยเกลือโอ้โหเข้มข้นมากผมก็เชื่อว่าอุ้งอิงอยู่ไม่ได้นะไอ้พวกนี้เอาตายปรากฏว่าพอมันโรยไปโรยมานี่ครับพอให้คนไปชิมปรากฏเป็นสารส้มเพราะเนี่ยนะครับพี่น้องที่เราทั้งหลายแทนที่จะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญมันก็ส่งไปกรมสรรพากรพอเรามาทักเนี่ย บอกว่าทำไมไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ทั้ง3ประเด็น มันบอกว่าเรื่องจริยธรรมเราไม่ยื่นเราปล่อยให้เด็กเล่นขายของแบบนี้ไม่ได้หรอกครับพี่น้องที่เราทั้งหลายเขาพยายามอธิบายว่านี่เป็นการเมืองของคนรุ่นใหม่ผมบอกว่านี่โคตรดึกดำบรรพ์เลยป่ะไอ้นี่มันไข่ไดโนเสาร์ชัดๆ